เทคนิคการใช้งานประเภทราคาขายและร่องราคา สินค้าจะกำหนดราคาขายได้สองประเภท คือ ราคาปกติและราคาตามขนาดรถ หนึ่ง ราคาปกติ คือ ราคาของสินค้าที่กำหนดตามหน่วยนับของสินค้านั้นๆ เช่น ยางนับเป็นเส้นละกี่บาท แบตเตอรี่ขายลูกละกี่บาท และสามารถกำหนดราคาขายปลีกและราคาขายส่งให้กับสินค้าอีกห้าร่องราคาค่ะ สอง ราคาตามขนาดรถ คือสินค้าที่จะกำหนดราคาตามขนาดรถอย่างชัดเจน เช่น ล้างรถไซส์ เอส ดูดฝุ่นไซส์ เอ็ม หรือขัดเคลือบสีไซส์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ การกำหนดประเภทราคาขายจะทำได้ในหน้าการเพิ่มข้อมูลสินค้า หลังจากที่ใส่ข้อมูลสินค้าเรียบร้อยแล้ว ก็จะเลือกว่าจะใช้ราคาปกติ หรือราคาตามขนาดรถค่ะ ในการเพิ่มสินค้า เราจะต้องรู้ว่าสินค้านั้นจะใช้ราคาประเภทใด เพราะเมื่อบันทึกข้อมูลสินค้าไปแล้ว จะไม่สามารถเปลี่ยนประเภทราคาได้ ถ้าหากเลือกประเภทราคาขายผิด ก็ต้องลบสินค้านั้นแล้วเพิ่มใหม่ให้ถูกต้องค่ะ มาดูการกำหนดราคาขายทั้งสองประเภท และการใช้ร่องราคากันได้เลยค่ะ ราคาขายปกติ จะเป็นการกำหนดราคาขายของสินค้านี้ ว่าจะให้ขายปลีกราคาเท่าไหร่ และขายส่งราคาเท่าไหร่ ได้อีกห้าร่องราคาเลยค่ะ การใช้งานร่องราคานี้จะช่วยให้ร้านค้าสะดวกในการกำหนดราคาขายส่งได้ถึงห้าราคา เนื่องจากในสินค้าเดียวกันอาจจะมีการขายส่งได้หลายราคาสำหรับลูกค้าที่แตกต่างกัน ส่วนราคาสินค้าที่ลูกค้าจะได้รับเมื่อเปิดใบบันทึกบริการ ก็จะอ้างอิงฐานข้อมูลลูกค้าคนนั้น ว่าให้ใช้ราคาขายปลีกหรือราคาขายส่งในร่องราคาใด เช่น คุณอำนวยให้ใช้ราคาขายร่องที่สอง เมื่อเปิดใบบันทึกบริการ ราคาสินค้าในใบบันทึกบริการของคุณอำนวย ก็จะเป็นราคาขายส่งร่องที่สองค่ะ ราคาตามขนาดรถ คือการกำหนดราคาสินค้าแต่ละรายการให้มีราคาขายตามขนาดรถ เช่น ล้างสีดูดฝุ่น เราก็ใส่ราคาตามขนาดรถ S M L เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ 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 แอล เมื่อได้เปิดใบบันทึกบริการ ก็จะอ้างอิงตามฐานข้อมูลรถคันนั้น ว่าเป็นขนาดรถใด เช่น รถทะเบียน กท ห้าสี่เจ็ดเก้า ในฐานข้อมูลรถเป็นไซส์ L มาล้างสีดูดฝุ่น เมื่อเปิดใบบันทึกบริการ ราคาสินค้าในใบบันทึกบริการก็จะเป็นราคาไซส์ L ค่ะ